ช้า ๆ
บรรยากาศบ้านนอกจ้า ริมสวนทุ่งนานี่ทุ่งนาเขาเจ้ากำลัง อั่น ดำกล้า
บรรยากาศยามแลงจ้ะ
บรรยากาศยามมื้อแลงสวยสวย
ไปช้า ๆ ช้า ๆ
ลูกชายจ้า <laughs> พาขับรถเล่น
ค่อย ๆ ดูทางนี้สิ
เห็นบ่
ข้าวโพดนี่
ข้าวโพด เขาเจ้าปลูกข้าวโพด
มาชมวิวจ้ะ มาชมวิว
พาชมวิวเนาะ
มาชมวิวยามแลงจ้ะ
บรรยากาศยามแลง
วันสบาย ๆ
บรรยากาศดี พู้น หาหยังบุหั้น เกษตรกรรม
ไล่นก ไล่นก
จับนกบ่
เขาเพิ่งหว่านกล้าจ้ะเนี่ย
เออ
หว่านกล้า รอต้นกล้ามันใหญ่ก็ได้เวลาปักดำแล้ว ตอนนี้น่าจะเป็นอ้อลืมไปหน้าหว่าน
แถวนี้เขาจะปลูก หน้าวาน หน้าวาน
แค่หน้า
พระอาทิตย์กำลังสิตกดินจ้ะ
ไหนพระอาทิตย์
นู่นเห็นไหม แม่เห็นขี้ฟ้าไหม
เห็นอยู่
ขี้ฟ้าคือหยังแม่
เห็นอยู่ ก้อนเมฆมั้ง
<laughs>
<laughs>
เอ้า
บ่อน้ำ
จ้ะลูกชาย มานำแม่ แม่พามาขับรถเล่นยามมื้อแลง บรรยากาศดีจ้า นี่เขาจะปลูกบักพร้าวนะสวนมะพร้าวน้ำหอมจ้าเห็นบ่
สวนมะพร้าวน้ำหอมจ้ะน้ำมะพร้าวน้ำหอม
นี่มะพร้าว
น่าเข้าไปลักเนาะ
หึ
<laughs> สักคำก็ลัก สองคำก็ลัก <chuckles> แต่เขาบ่เห็นเขาออกขายเดะล่ะเนาะ
ของไผบุของ
ถ้าคงสิได้มาซื้อจักมื้อ ซื้อน้ำหอมมากิน มะพร้าวน้ำหอม
เช็กอินนะจ้า เช็กอินจ้า บ้านสะพานพุทธ ท้องฟ้าก็งาม มาพ้อสวนบักนัดอีกแล้ว
หัวสั่น <chuckles>
<laughs>
นนภูเขา ภูเขา ภูเขาไหมหรือว่าป่ายาง ภูเขาเนาะ
อันเห็นภูเขาด้วยคุณน่ะ ฝั่งลาวเด้อจ้า
อ๋อ นู่นก็ขนมแป้ง
มองไม่เห็นหรอกไกล
อืม
กล้องมองได้แค่ใกล้ๆแต่ว่าสวยจ้า
เหรอ
พระอาทิตย์ยามแลง ทางนี้ก็
แถวนี้มีแต่สวนข้าวโพดจ้ะ
สวนข้าวโพดจ้า
อันนี้ก็ข้าวโพด นี่ไงทางนี้ไปใกล้ๆเนี่ยข้าวโพดทางนี้ใกล้มาก ชาวริมโขงก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้ะปลูกข้าวโพดแน่ปลูกถั่วแน่แตงแน่
เจ้าจะปลูกพืชหมุนเวียนเนาะ
จ้ะ
เอ่อปลูกข้าวโพดแล้วก็มีบักพริก
อันนี้มะเขือเทศ
มะเขือเทศเอ่อ แล้วก็ แตงบักถั่ว
นู่น เขาเก็บแตง
ฟักทองจ้ะ
เขาเก็บแตงกันนะ เขาเริ่มเก็บแตงกันแล้วใช่ไหม
จ้ะเก็บแตง อันนี้ของของอันพ่อลุงเนี่ยนี่
ไม่ ไม่รู้
นั่นนั่นน่ะพ่อลุงเขาน่ะ
เออไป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  ปลูกหลายแปลงเนาะ
อันนี้เพิ่นเอิ้นใส่เฮาอย่างนี้ เพิ่นปลูกหลายแปลง เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งอันริมโขงนะจ้ะติดโขงเลยสวนของที่พามาเก็บบักแตงครั้งที่แล้วนะจ้า
ข้าวโพดนี่ยังน้อยอยู่เนี่ย
เราสามารถย่างอัน ลัดโค้งได้เบิ่งเบิ่งแม่มองตัวเองในกล้องในกระจกนะ
โอเค
มองดูเห็นไหม
เห็นยายตรงไหมจ้า
<laughs> ถึงแล้วจ้ะ แวบเลี้ยวเข้าไป
ไปเข้าไปเดี๋ยวชมวิวริมโขงกันจ้ะ
จึ๊บ เดี๋ยวจอดรถกันเนาะ
วันสบายสบายยายตุ๋งเข้ามาชมวิวจ้า
จอดรถสามล้อเฮา เอา ปิดไปลง
อะไรอ่ะ
รถสัญญาณกันขโมย
มีสัญญาณกันขโมยด้วย
<laughs> ลูกชายจ้ะ สิงโต สิพาไปเบิงอันน้ำโขงคลิปนี้กับบ่มีหยังจ้ะพาขับรถเล่นชมวิว สวนริมโขง
ต้นไม้นี่อยู่ตั้งแต่ สมัย น้อยๆน่ะใหญ่มากก็เห็นต้นไม้ต้นนี้แหละ
แม่นบ่
จ้ะ
ต้นหยังอะ
ไม่รู้ต้นอีหยังสวนของลุงนี่แหละ ของลุงทวดนี่แหละ
ไปย่างลัดสวน บัก อันบักทั่วที่เฮามาเก็บอาทิตย์ที่แล้วนะจ๊ะ
แก่หมดแล้วจ้ะเนี่ย เนาะ
แม่น สงสัยเพิ่นเก็บบ่ทันมั้งมันตายแดดมั้งแดดแห้ง
ถั่วแก่หมดแล้ว บ่เอาละ
มาเอาเฮาได้ของเฮาแล้ว
ของเราก็มี
ไป
โอ้ยแก่หมดแล้วเนี่ย
เพิ่นสิเก็บอยู่ว่ามื้ออื่นอันพ่อลุงว่า
ไม่เก็บได้ยังไงมันแก่หรอแม่เนี่ยแก่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ไปมื้อนี้มื้ออื่นก็ค่ะบ่ได้กินละ
เอาเพิ่นก็บ่เอาหน่วยมันแก่แล้วเนาะ
อือฮะ
เลือกเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดแนว
โอ้ยบ่เอาก็ซื้อบักทั่วกระป๋อง ตามมาจ้าตามมาจ้า
พุ่นน่ะจ้ะบรรยากาศสีฟ้าท้องฟ้ากำลังเป็นสีแดงพระอาทิตย์ใกล้สีดับละ ตอนนี้ก็เวลา พี่โตตอนนี้กี่โมงแล้วลูก กี่โมงแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงครึ่งนะคะ อากาศบ่ฮ้อนแดดลมลมตกเฮากับพามา อัน พายายกับหลานมา เล่นสวน แม่ขี้เหล็กนั่นน่ะ มันเป็นเพียหรือเปล่า เหรอ อะไรลูก ไหนแนะนำสิ
Is is ตะขบ
ไหนกินให้ดูซิ
ไม่ชอบกิน
แซ่บๆเลยนี่เอาถือกุญแจให้แม่ด้วย เนี่ย เคยกินมาจ้าแต่น้อยๆหมากตะครบ
หวานหวาน หวานอยู่
หน่วยแดงๆมันเดี๋ยวเก็บไปให้ยายตุ๋งกัน Where is ยายตุ๋ง
คุณ ใส่ระบุ
ยางไว้ไว้ดอก นี่จ้ะ
หาสั่นๆ
ขาสั่นๆยางไว้ไว้สิ นี่จ้ะ ตะขบ ทำอะไรแม่
เก็บแมงลักให้ยาย
ลักลักอีกแล้ว
ไปอีตูจ้ะ
ลักผักอีตูเขาเจ้าอีกแล้ว
เก็บไปอีตูไปให้คุณยายก่อนจ้ะ ยายสั่งเริ่มเก็บไว้จากสวนเจ้าของ ไปเจอสวนของ ลุง เก็บมันซะเลย
แม่
อะไร
กินอันนี้โชว์หน่อย
มันคือ
ตะขบ
อ๋อมักตะครบจ้ะมักตะครบ สมัยเป็นเด็กน้อยอ่ะ ยายมักมักเพราะว่าสมัยนั้นมันบ่มีผลไม้อีหยังให้กินหลายๆนอกจากตะครบ พากันไปขึ้นต้นตะครบตกต้นตะครบกัน หวานชื่นใจ
โมมเลือดเข้าไปหมดเลย
ไม่เอาสองสามนวนพ่อจ้ะ
มันคือว่ามักสัน
โอ้ยมากัดได้เท่านั้นแหละ
<laughs>
<laughs> พูดเข้าตา
เอารับ เฮ้ย
ปั๊บ ยายกินโชว์เหรออ้ำ
โชว์ <laughs> ลองโยนโยนเข้าไปโยนไปบนอากาศ <laughs> แล้วก็โมม <laughs> ผักอีตู
น้ำวันจ้ะพออีตัวงามๆไปให้ยายใช้แกงออม
นี่จ้ะ ผักอีตู
ยายให้กับข้าวไปวัดทุกมื้อทุกมื้อ
เอามันเป็นพ่นขยายพันธุ์ไว้บ่แม่นั่น
เออเอาพอละเอาเท่านี้แหละ
อยู่ในกระถางกัน
ไป ไปตัวงามๆ
แพทแม่ แม่
เฮ้ย
มาเบิ่งผักแพรว
เห็นแล้วแหละในสวนเราก็มีเยอะแยะ
สวยมากเลยอ่ะ
บ่เอามันเผ็ด
งามงาม เอาหน่วยเถามันไปวานบ่นี่อันผักอีตูนี่นะ ไม่เอาเหรอ
ในสวนเรา โอ้ขั้นตา
คุณน่ะ
แถวนี้
พี่น้องเห็นริมเห็นฟังเล่าวป่ะจ้ะ นู่นจ้ะ ฟังเล่าว
แม่ทำอะไรก่อน
อันเดี๋ยวสิพาลงไปไกลๆนะมีบันไดลงไปอยู่
ระวังสะดุดเลย
ช้าๆเดินช้าๆ สะดุดละหัวขมำลงในน้ำนะ
ถ้าไปเบิ่งไกลๆด้วยจ้ะสามารถมองเห็นฝั่ง ฝั่งของประเทศลาว อยู่ตรงขามเฮามันมันเมืองหยังเฮ้อแม่
เมืองอะไรก็ไม่รู้
เวียงจันทน์ปะ
เวียงจันทน์จะอยู่ตรงข้ามสีเชียงใหม่
เวียงจันทน์อยู่ตรงนู้น
อันนี้อำเภอศรีเชียงใหม่
อันนี้อยู่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายแล้วจ้ะ
ย่างดีๆเด้อลูก
เห็นบ่พุ่นน่ะฟังฟังลาวได้น่ะ เห็นบ่จ้ะอุ้ย แม่น้ำโขงกว้างคัก อันนี้ ไป หนนั่งทำมิวสิกวิดีโออยู่
นั่งทานนี่แหละ
เอามา นั่งรอแม่เหรอ
ใช่
โอ้
เอามาใกล้อะไร
เอาก็อยากให้ออกกล้องเนาะอายวะ
ตาย
แม่ แค่ยัง
เอาตะไคร้ตะไคร้ไปให้คุณยายจ้ะคุณยายสั่ง
ลากอีกแล้ว
รักอีกละ รักตะไคร้พ่อลุงอีกละ
มีดอยู่หน้าตะกร้าก็ไม่เอาลงมา
ว้ายมาเอามีดเดี๋ยวเอามีดไปซัก ตะไคร้จ้ะตะไคร้ อืมเอาแค่นี้พ่อไม่ต้องเอาหลายดอกตะไคร้ก็แก่แล้ว เพราะว่า เข้ากับบ่ได้ค่อยมาเอาแบบ
มาลุกคุกขุนเอา เอา
ดูดู
ลุกขึ้น
ดูดูมา โอ้ย ตะไคร้แก่แต่ตะไคร้แก่พอละ
ยังสิดึงยังบ่มีอยู่
บ่เอาหลายแล้ว พอละพอละพอละแค่นี้พอ แก่แล้วเนี่ยน่ะ
มันเอาอ้อยอีกวะน่ะเอาอ้อยอีกบ่
อยู่ในสวนเรา ไม่ไม่เอาไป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 
ไป
ไป
พ่อยังก็เอานั่นน่ะโอ้ไทยบ้านอันนี้
พอละพอละกลับละ ยอดเลย โอ้ย
ฟ้ากำลังเป็นสีแดง นี่กำลังปลูกข้าวโพด
เหยียบต้นน้อยเขาซะเนาะ
รอดตายจากข้าวเหยียบก็ได้ขายละ
มันบ่ได้ขายแสดงว่าเขาเหยียบ
แม่น
เหยียบแบบบ่มีโอกาสได้ไง
ต้นไม้ใหญ่ค่ะ
ต้นอะไร
ไม่รู้อ่ะถามยายตุ๋ง
ยาย
ฮะ
ต้นอะไร
ต้นอะไร
ต้นอีหยัง
นี่ต้นใหญ่ต้นอะไร
ศาลปู่ดอนฮอนี่อยู่ตั้งแต่สมัยย่ายังว่าท่านเกิดนะคะเนี่ย เป็นที่เคารพบูชาของชาวอำบ้านพระบาท ชาวสวนแถวนี้ก็จะมากราบไหว้ตรงนี้แหละจ้ะ
ให้ผลผลิต
ประจำเลย
พืชไร่อุดมสมบูรณ์แม่นบ่
จ้ะ อาจ้าสำหรับคลิปนี้กะ
รถ
พอแค่นี้จ้ะเจอกันคลิปใหม่สวัสดีจ้า